สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมทางนี้มีผลผู้คนรักกัน บ้านหัวนอนวัด หมู่ที่สาม ตำบลแม่ทอม อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลาค่ะ อันนี้เป็นต้นตะไคร้นะคะ เอ่อ ใครมาก็สามารถที่จะเอามาเอาตัดไปกินไปแกงได้เลยนะคะ ไม่ต้องขอเลยค่ะ เอาไปได้เลย แล้วก็มีเป็น มะม่วงหิมพานต์ ไว้ทำเป็นผักหนอกนะคะ แล้วก็มีกล้วยไข่ ยาวไปถึงโน่นเลยค่ะ มะม่วงหิมพานต์ แล้วก็ มีมะขาม เก็บมะขามอ่อนไว้แกง นี่ผักหวานนะคะ ไว้แกงเลียงค่ะ แถวนี้นะคะ ทางนี้เป็น ยอดลำเพ็งนะคะ เป็นพืชตระกูลเดียวกับผักกูด ไว้แกงเลียง อันนี้ขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ เราจะอนุรักษ์เอาไว้ ให้ชาวบ้านได้หาไปรับประทานกันโดยไม่ต้องซื้อ อันนี้เป็นหน่อไม้นะคะ ไว้แกงไว้ แกงเลียงอะไรได้หมดเลย อันนี้เป็นตะไคร้ พริก มะละกอ ใครก็มาเก็บได้นะคะ เนี่ยค่ะ พริก ตลอดเส้นทางเลยนะคะ ริมคลอง ตอนนี้เป็นมะละกอนะคะ ยังไม่มีลูกค่ะ ที่นู่นก็เป็นยอดมะขาม มีหลายอย่างเลยค่ะ อยากเชิญชวนให้มาเที่ยวบ้านหัวนอนวัดนะคะ จะได้มา ดูวิถีชีวิตของ บ้านหัวนอนวัด ว่าเราสามารถที่จะเก็บกินโดยที่ ไม่ต้องซื้อ